กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กูก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหน โกโรเจอร์ได้ทิ้งสมบัติไว้ที่มีชื่อว่าวันพีซเป็นสมบัติที่ไม่มีใครพบเจอ แล้วก็ยังมีคนที่คอยตามหาอีกมากมาย ผมคือกิมมอร์ และวันนี้ผมก็จะตามหาวันพีซให้เจอ ฉันจะเป็นเจ้าแห่งชอบให้ได้เลย
ตามล่าวันพีชหาโกโรเจอร์ ยิงเข้าไปเพื่อนโอ้ยเหี้ยโอ้ย มึงยืนไปถึงห้าวิตายเลย ออกทะเลเพื่ออะไรเนี่ย ฮิวแป๊บ ฮิวฮิวฮิวเหี้ยไม่เอา เล่าอยู่ไหนวะ ตายแล้วไอ้เหี้ยเร็ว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  แอก โอ้เรือจมเรือจม ไปปั๊ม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 น้ำเร็วปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำเองปั๊มน้ำเอง สู้เขานะเพื่อนลูกเรือทั้งหลาย โรเจอร์เราเราอยู่เฮ้ยรับเทลอะ ไปรับเทลนะเฮ้ย เริ่มเร็วเพื่อน ปั๊มสุดแรงเนี่ย เอาสองมือที่พระเจ้าให้มา เออพอ ยิงเข้าไปเพื่อนยิงเข้าไป เอาเหี้ยปั๊มกูปั๊มก่อน ปั๊มครับ เฮ้ยเรากู้เรือได้เว้ย เป็นไง กัปตันโรเจอร์รอเราอยู่เพื่อนอะไรอ่ะมึงทำอะไรอ่ะ unlock ที่อะไรวะ ไปปั๊ม อีเอาคืนหน่อย ไหนวะ ไม่มีทางมีทาง เนี่ย เออ โดนไหม ยิงยิงกระใบยิงเหี้ยอะไรวะ ไม่ไม่โดดอ๋อ มึงจะหมุนเรือนะป่วยเลย ใช้ปืนนี้ยิงได้ไหมวะ ลองลอง เออโอเค เราใส่กระสุน มี powder โอ้ powder ไม่มีใช่ไหม กัปตันเราไม่มี powder เอา powder กันไหน กูแล้วกูมีหน้าที่อะไรเอ้ยขอยิงหน่อย อือ นิดนึงกูก็เอา โลเด แล้วเมื่อไหร่มึงจะพากูตำเรือเขาเนี่ย แล้วกูมีหน้าที่อะไรเนี่ยเฮ้ยแม่ง เพื่อนเดี๋ยวเราช่วยนี่ไงกันพาวเดอร์ ปิดคลิปเรียบร้อย ได้เวลายิง เราปืนใหญ่นี่เองเพื่อน วู้ แล้วเมื่อไหร่กูจะเจอกับสี่จักรพรรดิ เฮ้ยมันทะเลมันกว้างเกินมึงจะหาเจอไหมเนี่ยเฮีย อยู่ อ๋อ อันนี้ก็มีแต่บอทใช่ไหม บอท เฮ้ยโอ้นี่มีคนอยู่ว่าไงเพื่อน เชี่ยฟัส ฟัส กัปตันนะ กัปตัน เดดไม โอเค แม่งไม่ค่อยมีคนเล่นเกมนี้นี้แล้วอ่ะ เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่กูจะเจอเรือนั้นบ้างเนี่ย
Please
เออเออ
order the grapple. The hook.
เฮ้ยมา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  มา มา อือ โดนกูว่าโดนโดนไหม กันพาวเดอร์มา โอ้ยเหี้ย โอ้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 
Get up on front, please. Front cannons.
โอ้ดื่มดื่มดำก่อนตาย เอ้ย เฮ้ยมีรูมีรูซ่อมหน่อยเพื่อนเยอะมาก ตัวกูตายกูจะเลิกเล่น อ๋อนี่ที่ช็อตโอเค อ๋อ อันนี้อันนี้ยิงได้ ลุกลุก อื้อ โดน โดนไปหนึ่งดอกไอสัตว์ เดี๋ยวนะ นี่พาวเดอร์ โอเคโอเค thank you thank you ทั้งหลายเพื่อน เฮ้ยมัน ฝั่งนั้น มันยิงถึงไหมวะ อือ พออยู่ฝั่งนี้ อือ มันถึงไหมวะเนี่ย เออ เชี่ย ตายละ